ถ้าพูดถึงว่าความพิเศษของขนมไหว้ที่นี่เห็นว่าทำสดแล้วก็สามารถเอาไปไหว้แล้วก็รับประทานได้ด้วยครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับขนมที่ร้านเทวาราดูนะคะเป็นขนมลาดูและขนมโมทกะที่เป็นขนมไว้ถวายองค์เทพฮินดูนะคะแต่ว่าไม่เฉพาะถวายเท่านั้นของเรานี้ยังจะถวายองค์เทพแล้วก็สามารถที่จะลากลับมาทานด้วยความอร่อยอร่อยได้นะคะขนมของเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง สูตรนะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลาดูแล้วก็โมทกะด้วยแล้วก็เป็นขนมที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวก็อยากจะเรียนเชิญให้เข้ามาเลือกซื้อขนมนะคะไปถวายองค์เทพแล้วก็ลากลับมาทานด้วยความอร่อยด้วยค่ะ
เราเห็นว่าวิกฤตอย่างเงี้ยโควิดแต่กลับยอดดีเพราะว่ามีการสั่งผ่านอ่า
ค่ะ
ออนไลน์เยอะใช่ไหม
ออนไลน์ใช่ ใช่ค่ะเอ่อยอดขายทางออนไลน์นะคะของเราก็จะมีทั้งทาง Shopee นะคะ Lazada Facebook นะคะแล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ของเราเองแล้วก็มีในเรื่องของ ไลน์ แมน แล้วก็ Grab ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้นะคะและของเรานะคะทำสดส่งใหม่ทุกวันทำตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะ